คุณหน้าไหมครับ คุณหน้าไหมครับ
คุณคุณครับแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ผมหลายปี
วันนี้พี่พงษ์อยากเจอใคร
อยากเจอคุณสมจิตครับ
ไปพบกับวงล้อแจ้งเกิดของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วหมุนเลยครับ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดีโอ้สีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นาให้พี่มาตามหาจนทั่วมาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบาร์ โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดมากันแน่ ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเถิดสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนาหน้ามน อย่าลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวโยน จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
อ่าอ่าแน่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  อ่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยจะถ่ายไว้ให้เมียส่งไปให้เมียดู
หายยัง
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
วิจารณ์ครับ
เออก็ต้องขอบอกว่าพี่จิตรนะเออพี่จิตรอาจจะมีเก่งๆพี่พงษ์หรือเปล่าเพราะพี่พงษ์เขาทำไว้ดีซะด้วยอะ
แต่จริงๆนะพี่ยงที่เขาร้องเอาไว้นะครับเราเคยดูผ่านตาใน เอ็ม วี นะเขาร้องนี่หัวสั่นหัวคลอน
ใช่
ลูกแน่ อะไรเงี้ยครับ
เขาเรียกว่าใช้ร่างกาย
ร่างกายช่วย
พลังเยอะ
อันนั้นอันนั้นปู่ฤาษีลงแล้ว
โอเคครับได้งั้นเชิญพี่พงษ์ครับ
คือคือบางคนแบบคืออย่างนี้ฮะกรรมการผมว่าบางคนแบบตัวแค่นี้นักมวยจริงหรือเปล่าเพื่อแอบอ้างผมว่าให้เขาโชว์ซะหน่อยไหม
ขอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้เอาไม้เก็บมาเขานี่มา
มาผมถือให้
อ่ามาแล้ว
ได้ได้ได้โอ้โห
ดูวิธีการเฮ้ยนักมวยจริงหรือเปล่าต่อยมา
ห้าสิบสองห้าสิบสอง
ต่อยมาร้อยขอดูหน่อยต่อยมาร้อยกว่าไฟอ่ะ footwork หน่อย footwork หน่อย อ่า footwork นะอ่าหมุน footwork หน่อยดูท่า footwork
นี่ยังอยู่ด้วย
โอ้ย
เขาเบาๆเขาเบาๆ
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้แค่แยบเมื่อกี้แค่แยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดังก๊อก
โอ้ยเมื่อกี้สนั่นเลยอ่ะ
คุณจะว่า
พี่พงษ์พี่พงษ์ถนอมถนอมหน่อยพี่พงษ์ถนอม
ครับผมมา โอ้ยต่อย one two four
โอ้ย
four four upper
เขา
โอ้ยพอ
โอ้ยอ้าวถือไว้เลย
พี่นีโน่คะพี่พงษ์แบบนี้เนี่ยถือว่าธรรมดานะพี่ มีคนที่เจ๋งกว่าพี่พงษ์
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้ว มา
มีท่าของเขา
อ่ามีท่า
ดาวดาวนี่เป็นโอกาสเดียวนะที่ดาวเนี่ยจะได้เอาฟันเนี่ยเข้าที่ เอาเลยพี่พงษ์เอาฟันเข้าที่
จะให้เขาเป็นเป้าหรือจะเป็นคน เป็นเป้าด้วยอ้าว
เป็นเป้าเดี๋ยวต้องต้องต้องเตือนพี่กันนะต่อยให้โดนเป้านะถ้าโดนฟันในมือพี่หักผมไม่รับผิดชอบนะ อ่าลองดู แยบ อ่าแยบก่อนแยบตั้งแยบ
แยบ
พอแล้ว
แยบมานี้แยบอัพอ่าหนึ่งสอง
โอ้ เป็นไง โอ้สุดยอดปรบมือหน่อยครับขอบคุณพี่ดาวด้วยครับ
โอ้มือหนักหมัดหนัก
คุณพงษ์และคุณสมจิตได้ไฟฟ์กันทั้งมวยทั้งเพลงไปแล้วงานนี้ดวงดาวจะโดนถล่มหรือไม่ช่วงหน้ารู้แน่